จดทะเบียนสมรสแล้วเรียบร้อยนางเอกดังแต้วณฐพรและสามีไฮโซณัย ปณัยทายาทหมื่นล้าน หลังวันนี้ 24 มกราคม 2568 ทั้งคู่จูงมือวิวาห์หวานชื่นมื่น บรรยากาศตลบอบอวลไปด้วยรอยยิ้มและความสุข ซึ่งในช่วงเช้าก็เป็นพิธีสวมแหวนหมั้น ต่อมาก็ตามด้วยรดน้ำสังข์นั่นก็คือแต่งงานนั่นเองค่ะ พร้อมด้วยมีการจดทะเบียนสมรสแล้วเรียบร้อย ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยมากๆจริงๆ โดยล่าสุดค่ะอินสตาแกรมของคุณสมรักค่ะผู้จัดผู้กำกับละครของทางช่อง 3 ค่ะ ได้เปิดภาพแต้วณฐพรและไฮโซณัยโชว์ทะเบียนสมรสพร้อมทั้งครอบครัวค่ะ และโชว์บรรยากาศรดน้ำสังข์อีกด้วยล่ะค่ะ พร้อมกับเผยข้อความร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวแต้วณฐพรและณัย ปณัยอีกด้วยล่ะค่ะ